สวัสดีค่ะทุกคนมาดูนะคะว่าวันนี้เปรี้ยวจะทำอะไร อันนี้เป็น smördeg เป็นแผ่นสำเร็จรูปของการทำขนมนะคะ อันนี้ utan tillsatser ไม่มีส่วนประกอบใดๆอะไรเนี่ย คือมันเป็นแป้งธรรมดาค่ะ เราก็มาดูเอานะคะ นี่เขาจะเขียนบอกไว้หมดเลย วิธีทำอย่างนี้ แล้วก็เปิดแผ่นออกมานะคะ ใช้ไฟประมาณ 200 ใช่ไหมคะ เขาก็จะให้แผ่นวางแบบนี้ แล้วก็ทา เนย แล้วก็ ทำเป็นชิ้นๆที่เราต้องการใส่ไส้ แล้วก็ใส่เข้าไป 200 เห็นไหมคะ เขามีบอกหมดเลยนะคะ เปรี้ยวชอบทานแบบนี้ บางทีก็จะทานกับไอศครีม แล้วก็เอาผลไม้โรยข้างหน้า เป็นอาหารว่างดีนะคะ บางคนอาจจะทานตอนเช้าดื่มกาแฟแล้วก็ใส่ไส้ช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูนะคะว่าเปรี้ยวทำยังไง อันนี้เป็นครั้งแรกที่เปรี้ยวจะทำเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะเตรียมแผ่นออกมานะคะ เขาจะทำสำเร็จรูปแล้วพอแผ่นเราออกมาก็วางไว้นะคะ เราก็ทำเป็นชิ้นตัดเป็นชิ้นนะคะ เราก็จะมีไส้อันนี้ได้ของเป็นของขวัญมานะคะ เป็นไส้ของ ลูกอะไรอะคะฟีกอน บ้านเรามีนะตอนเป็นเด็กน้อยเพื่อทานประจำเลย เพื่อจำไม่ได้มะเดื่อหรือเดือยเพื่อเดื่อจำไม่ได้ แล้วก็มีพริกเผาด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทานแบบสไตล์ไทยๆพริกเผาหมูหยองอะไรก็ใส่ไป แล้วก็มีมามาลอสของ มังโกหรือว่าจะทำแบบสำเร็จรูปอะไรก็ว่าไปนะคะ โอเคนะคะ เปรี้ยวยังไม่ชินนะ ปกติแล้วพ่อบ้านเป็นคนทำให้เปรี้ยวทานนะคะ ปกติเปรี้ยวไม่เคยทำของพวกนี้นะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะทำนี่เป็นครั้งแรกของเปรี้ยวนะคะ เพื่อนๆมาดู เสร็จแล้วนะคะ เปรี้ยวก็มาผ่าครึ่งเลย เปรี้ยวไม่เคยทำนะเพื่อนๆ ถ้าเปรี้ยวทำผิดพลาดต้องว่าอย่าว่าเปรี้ยวนะ <laughs> ปกติพ่อบ้านเป็นคนทำนะคะ พวกอาหารคาวหวานอะไรพวกเนี้ย <laughs> เปรี้ยวมีแต่รอทานอย่างเดียวนะคะ สามีก็ทำหมดทุกอย่างเลยนะคะ วันนี้ทำเอง อยู่เมืองนอกนะคะ อยากทานอะไรเราต้องทำเอง เห็นไหมเพื่อนๆ เปรี้ยวทำไม่ตรงเลยเบี้ยวมากเลยค่ะ เปรี้ยวเป็นคนที่ทำของพวก ของแม่บ้านแม่เรือนน่ะ ขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยวทำไม่เป็นหรอก เพื่อนเปรี้ยวน่ะทำเก่ง อ๋อ ทำยังไงล่ะเนี่ย ดูสิเพื่อนๆ เอียงไปอย่างนี้เลยค่ะ นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เก่งทุกอย่างนะคะ เหมือนเปรี้ยวเนี่ย งานบ้านงานเรือนเพื่อนเพื่อนๆเชื่อไหมคะว่า แฟนเปรี้ยวบอกนะ ที่รักคุณเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากเลย แต่ขนมหวานนะคุณอย่าทำนะผมขอร้อง มันไม่ได้เรื่อง <laughs> สามีบอก โอเคค่ะ ถูกต้องสามีพูดถูก เปรี้ยวจะใช้ลูกอันนี้นะคะ นี่แหละค่ะที่เปรี้ยวบอก ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยเปรี้ยวทานบ่อยมากเลย ตอนไปเลี้ยงวัวนะ เลี้ยงวัวกับตา มันจะเป็นลูก เนี่ยเขาเรียกว่า fikon นะคะลูกมะเดื่อเหรอคะ อะไรนั่นแหละ เนี่ย ตอนเป็นเด็กน้อยเปรี้ยวเคยเก็บนะ เห็นอย่างเงี้ย เปรี้ยวจะเอาใส่นิดนึงนะ อยากลองทำดูว่ามันจะเป็นยังไง อยากลองอะไรใหม่ๆดูอะค่ะ ไม่เคยทานกับอันนี้นะ ปกติก็ ทานแป้งมากกว่า ช่วงนี้มืดอะค่ะ มันต้องหาทานพวกของหวานนะคะ เพราะว่า เพิ่ม บางคนก็จะทาเนยทาอะไรด้วยนะคะ Älskling, ska jag smörja lite smör? Jag vet inte, jag har aldrig gjort det. Det är bara du som gjort det. นะคะ คนไม่เคยอะค่ะเพื่อนๆ ขอโทษนะคะ เปรี้ยวไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก แต่เปรี้ยวก็ทำนะคะ แฟนเปรี้ยวปกติเขาก็ทำให้วันนี้เขาบอกเธอทำเลยที่รัก <laughs> เกลียดทำแน่เลย เสร็จแล้วนะคะเปรี้ยวก็ใส่เนยนะคะ เนยไปใช้เนยตัวนี้นะคะ เพื่อนๆแบบสำเร็จรูปเพราะว่าบ้านเปรี้ยวไม่ค่อยทานนะนานๆจะทานทีก็เลยซื้อแบบ นิดๆหน่อยๆค่ะ มาใส่นิดนึงแล้วก็แตะๆๆเพื่อความสวยงามแล้วก็ความหอมนะคะ แล้วแต่คนชอบ ชอบอะไรก็ทานไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชอบใครชอบมันชอบไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆอย่าว่าเปรี้ยวนะ เปรี้ยวทำไม่เป็น <laughs> เปรี้ยวอายมากเลยอะแต่เปรี้ยวก็อยากทำนะคะ เพื่อนๆ เปรี้ยวไม่ได้เก่งทุกอย่างขนาดนั้น โอ้หน้าตาทำไมมันเป็นอย่างนี้คะทุเรศมากเลย <laughs> นี่มันคือโลกแห่งความจริงนะเพื่อนๆ อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องลงมือทำเหมือนอาจารย์เสกว่านะคะ นี่เลยจ้า ความ perfect ไม่มีบนโลกใบนี้นะคะสำหรับน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวก็ทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นตัวของน้องเปรี้ยวเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะทำน้ำพริกเผาให้แฟนด้วย เผื่อแฟนจะชอบนะคะ นี่น้ำพริกเผาใส่ไปเลย คนเรานะคะอยากทานอะไรให้ดัดแปลงเอาค่ะ อยากทานอะไร อยากกินอะไร อยากทำเป็นของทานเล่นนะคะ พี่เพื่อนๆทราบไหมคะว่า คนที่อยู่ต่างประเทศนะหนูไม่รู้ว่าเป็นทุกคนไหมนะ แต่สำหรับเปรี้ยวนะ เปรี้ยวขอโทษได้ไปติดคำว่าหนู เปรี้ยวพูดกับแม่เปรี้ยวไม่ชอบใช้คำว่าหนูนะตอนเป็นเด็ก นั่นแหละค่ะเขาจะชอบ ทำอะไรแบบถ้าคนมีครอบครัวมีลูกมีอะไรเขาจะให้เวลาครอบครัวเขาจะทำอะไรทานด้วยกันเขาจะนั่งผิงไฟโดยเฉพาะหน้าหนาวนะคะ หาอะไรมาทานด้วยกัน ในเมืองนอกนะคะเขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัวมากที่สุดโดยประเทศโดยเฉพาะประเทศที่เราอยู่นะ เราไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมหรืออะไรยังไง เขาจะให้ความสำคัญในเทศกาลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปรี้ยวไม่ได้เก่งทุกอย่างหรอกค่ะเพื่อนๆเปรี้ยวก็ เดามั่วอารมณ์มโนปเตะไปแหละค่ะ <laughs> หวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ ก็จะทำมั่วๆไปอะค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวก็ทำในสูตรของเปรี้ยวนะเพื่อนๆนะอย่าว่าเปรี้ยวนะ เปรี้ยวก็อยากทำอะไรบ้าง เปรี้ยวชอบทำอะไรที่มันแตกต่างจากคนอื่นนะคะเปรี้ยวคิดว่ามันเป็นงานศิลปะนะคะเพื่อนๆการทำอาหารเนี่ยเปรี้ยวคิดว่าเขาเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งของเปรี้ยวนะ เปรี้ยวก็จะใส่หอมลงไปนิดนึง เหมือนน้ำพริกเผาถ้าใครมีหมูหยองนะเพื่อนๆใส่หมูหยองลงไปเปรี้ยวว่ามันน่าทานนะ เปรี้ยวคิดเองนะเปรี้ยวไม่รู้หรอกว่าใครคิดยังไงแต่เปรี้ยวทำไป บางครั้งคนเราต้องทำอะไรแตกต่างจากคนอื่นนะคะเพื่อความ บันเทิงค่ะ เสร็จแล้วมีอะไรอีกนะที่เปรี้ยวจะต้องใส่ ชีส ทำไมหาไม่เจอเลย Älskling, vad är det ost? หาไม่เจอเลยค่ะเพื่อนๆ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันไม่ต้องใส่หรอกค่ะ หาไม่เจอก็ไม่ต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วนะคะเปรี้ยวก็โอ้ เผ็ดนะเนี่ยแล้วเปรี้ยวก็ใส่มะม่วงใส่มะม่วงด้วยอันนี้เป็นของมะม่วงนะคะ นี่เลยค่ะมะม่วง ใส่ลงไปค่ะมะม่วง ทานเองไม่ต้องไปพิถีพิถันอะไรมากมายนะคะ คนทำไม่เป็นก็อยากทำอะค่ะ <laughs> Jag är inte duktig på allt, men jag försöker i alla fall. ฉันไม่ได้เก่งทุกอย่างแต่ฉันพยายามทำ <laughs> โยก็ทำไปเรื่อยเพื่อนๆ คืออยากทำอะไรให้มันสนุกสนานนะคะ มันเครียดมาเยอะแล้ว เดี๋ยวก็ทำ